ก็จะมื้อเที่ยงแล้วนะครับ เรามาทำซูชิกันเลยนะครับ ขอเชิญเชฟภูมิภูมิมานะครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเอา
เฮ้ย
ไม่เอา
เฮ้ย
ไม่เอาบอกว่าให้สวัสดี
เฮ้ย
นั่นกันเลยนะครับ
เฮ้ย
ละลายนะครับ
สาหร่ายอ่ะเริ่มจาก
เอามาสาหร่าย
ละลาย
แล้วก็หยิบข้าวมาให้เฮียหน่อย ร้อน ใส่เข้าไป
อันนี้เชฟเป็นคนญี่ปุ่นแท้ป่ะครับ
ไม่ใช่ครับ คนไทยครับ
หัวได้ใช่ไหม
ภูภูเมงครับ
ตอนนี้เชฟกำลังทำอะไรอยู่ครับ
ใส่ข้าวอยู่
อันนี้ญี่ปุ่นใช่ไหม
เอาไส้ไส้ยังไม่ได้ใส่
โอเค
โอ้อ่ะน้องขอปูอัดอีกชิ้น
เอามาได้ไหม
แล้วแล้วคนนี้คือตำแหน่งอะไรครับ
ไทย
ผู้ช่วยเชฟ
ไทย
ตำแหน่งไทยมันเกี่ยวอะไร
อ่ะแล้วเอาเสือมาทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้ไม่ใช่เสียว
เฮียเสือมาทำอะไร โอ้ no
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
อันนี้คือการโลแบบพื้นพื้นบ้าน
เฮียมันไม่แน่นมันไม่ได้
โอ้เดี๋ยวนะ
มันไม่ได้
อ่า ไม่แน่นทำมา
ภาพภาพมาอย่างนี้อ่ะ
ปาบ
เออ แล้วก็กดกดกดก่อน
อ่ากดกดนะกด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 
กด
กดก่อน
กดกดกด
เอากลางออกมา
กลางมาก่อนอ่า แล้วก็ม้วนเข้าไปอีก
อ่า
โอ้อ่ะม้วนอีกทีนึง
อืม
โอเค ต่อไปพวกเรามาหั่นกันนะ
ระวังมีดระวังมีดระวังมือนะ
อ่า
อย่าไปหั่นมือผู้ช่วยนะฝีมือซูชิเด็ก
เดี๋ยว separate มาให้
อืม อือหือโอ้โหยี่นี่คำละยี่สิบบาทเลยอะ
วิธีการจับนะครับ ไม่ใช่มือ
คำละสองบาท
อ่าไหนวิธีการจับนี่นี่เห็นใครๆ
อืม
แบบนี้ครับ
เห็นนี่ ไม่ใช่มือโดเรมอนนะ อันนี้เขาเรียกว่าหลบ เอานิ้วหลบ อืม
ระวังนิ้ว ระวังนิ้วเนาะ ผู้ช่วย
เสร็จ
อ่า
อืม อย่าแอบชิม
อันนี้เรียกปลาอะไรครับ
ปลาแซลมอน
ถ้าเราใช้ปลาเค็มได้ไหมฮะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
อืม
ก็เอา
อ่ะม้วนอีกทีนึงแล้วก็ม้วนแบบเมื่อกี้อีกทีนึงเอาเสือกขึ้นไปหน่อยสูงขึ้นไปหน่อยม้วนโรไปอีกโรไปอีกโรไปก่อนโรอีกหน่อยโรอีกหน่อย
อ่า
เอออันเนี้ยจบแล้วผู้ช่วยเราอะ
ทำไมเป็นผู้ช่วยอะ
ภูกิจไง
ถ้าเป็นถ้าเป็นผู้ช่วยทำไมต้องชิมอย่างเดียวไม่ได้ทำอะไรเลย
ระวังมือนะ
เขาเรียกผู้ช่วยไง ผู้ช่วยกินไง
น้องลองชิมสิอร่อยไหม
ทำให้เป็นวงกลม
วางให้
ภูมิทำไมเวลาหั่นต้องใส่หัวด้วยอะ
เห็นไหมเห็นน้องหันอ๋อมันจะทำให้หั่นได้ดีขึ้นใช่ไหม
เทคนิค
วาย
ตรงนี้เป็นอะไรเนี่ย
ไม่เป็น อะไรให้ ไม่มันตกพื้นแล้วใช่ไหมเมื่อกี้
การการหั่นนี่ไม่ต้องกดแรงใช่ไหมใส่แค่หัวก็พอ
เสร็จแล้วเวลาต่อไปก็อ้าว ชิม เอาละเอาละถึงตาเชฟผู้ช่วยทำงานละผู้ช่วยเอาพูดกันเป็นไงบ้าง อร่อยไหมรสชาติเป็นไง หวานไหมแล้วสรุปผู้ช่วยมีหน้าที่อะไร
ชิม
ต้องช่วย
ทำให้ให้ทำขายคิดว่าขายได้ไหมเอ้าทำไมผู้ช่วยมั่นใจเชฟเหรอเชฟจากญี่ปุ่นเลยเนี่ย
จานเนี้ยได้กี่บาทเนี่ย จานเนี้ยได้กี่บาท
ได้หนึ่งบาท
ถ้าอยากให้เราทำเมนูอะไรก็คอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยนะครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายเนาะ